สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ 5 มกราคม 2568 นะครับฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เด่น6กับ7นะเน้นที่7นะครับ7นะครับ60 70 61 71เอา ตัวเลขขนาดตัวใหญ่ยังอ่านไม่เห็น60 70 61 71 62 72 63 73 68 78 67ตามเลยนะครับตามนี้นะ เอา โอเคครับ เน้นที่ส่วนนี้ตามเคยอ่ะ ส่วนมากมันจะมาทางนี้นะครับ เด่นที่นี้นะครับ นะ เน้นที่7นะครับ7นะอันนี้ก็เน้นที่7นะ6กับ7ตรงนี้นะครับ เน้นที่7แล้วก็เอา7ไปใช้นะครับ ถ้าเกิดมาต้อง7ทำไงล่ะ ก็อดใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ซื้อ อะไรยังไม่เสร็จ <laughs> ลงลงลืมลืมแล้วลงลงลืมลืมแล้วครับ ใจลอยแล้วใจลอยแล้วครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ